ยังทำอะไรได้จริงๆเพราะว่า
ทานข้าวแล้วก็ต้องทานยาสิคะ
ก็ไม่ เนี่ยถ้าน้ำท่วมโลก
แผลที่เป็นหนองเขากัดมันจะได้หายไง
คนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ ตังค์ก็ไม่มีอย่างเงี้ย
นะ
เราก็ไปบังคับลูกค้ากัน
คุณพี่สุดที่รักเป็นยังไงบ้าง
เปรียบเทียบเทศกาลใกล้กินเจปีนี้กับปีก่อนๆโอ้ต่างกันเยอะค่ะต่างกันเยอะมากด้วย
หายดีหรือยังคะดีขึ้นหรือยังจ๊ะ เนี่ย
อย่างปีที่แล้วถือว่า
เดี๋ยวเรามาจัดการไอ้เล็ก
เงียบๆแล้วนะ ยังมากกว่าปีนี้เลยอ่ะ
ไอ้หนูไม่กิน
ปีนี้นี่คือแบบ
ไอ้หนูรอดไอ้หนูรอดหนูรอดหนูรอดไหนไหนไหนมามีดูดิโอ
ยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกอ่ะ ปีที่แล้วยังพอได้บ้างนะปีนี้คือไม่ไหวจริงๆ
้ย ไอ้ขาหนองขาหนองมันเนี่ยโอ
กันด้วยเราก็ไม่รู้ว่า
้ยเจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูกขาหนองขาหนอง
แล้ว
หนูอันนี้ก่อนเลย
น้ำท่วมด้วยมันก็เลยไม่รู้มันจะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่อะค่ะ
หนูแล้ว ไม่ต้อง
ทำให้เราตัดสินใจการซื้อสินค้าลดลงไหมคะราคา
รู้ดีอะมึงอะ ไหน อันนี้ก่อนไหน
นะคะคือของบางอย่างที่เราต้องใช้มันก็แพงเราก็ต้องตามแพงอะค่ะ
กินข้าวแล้วกันนี่เลย กินยา ไหน
ต้องตามนั้นอาจจะลด
รอดรอดรอดไอ้รอด
ปริมาณลงมานิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยค่ะ
นี่ รอดมึงอย่า
ด้วยสถานการณ์เนี่ยมันก็
ไหนมาไม่ดู
คาบเกี่ยวกันพอดีนะสถานการณ์น้ำท่วมกับเทศกาลกินเจนะครับพาไปดูอีกที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมครับที่ตลาดพัทยาครับแม่ค้าในตลาดเนี่ยเล่าบอกว่าปีนี้น้ำท่วมเร็วครับพายุเข้ามาทำให้ฝนตกตลอดทั้งเดือน
ไหน กินเลยกิน บ้าน ไม่ต้อง จับปากมันไว้นะไม่ให้มันแอะยาออกมานะ
พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักก็เจอปัญหาน้ำเยอะน้ำมากครับจนพืชผักที่ปลูกเอาไว้ต้องเน่าเสียหายบางส่วนก็ส่งผักไม่ทันนะครับให้ตลาดใหญ่ๆในกรุงเทพนะครับก็เลยยิ่งส่งผลทำให้ปีนี้ราคาผักเนี่ยแพง
นี่ ให้มันเกลืนเข้าไป เรียบร้อยป้อนยาแมว
ส่วนคนขายก็ขึ้นราคาไม่มากนะครับเพราะว่าต้นทุนก็มาสูงนะฮะ
มานี่มารอดมากินน้ำนี่มา
ส่วนที่จังหวัดพังงาครับไปดูบรรยากาศราคาผักในพังงาแม่ค้าในตลาดสดราคูงาเขตเทศบาลเมืองพังงาครับบอกว่าปีนี้ราคาผัก
เข้ามากินน้ำแล้ว มานี่เร็ว มา มา กินยาก่อนกินน้ำก่อน
นะครับก็ต้องปรับขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าแหล่งปลูกผักในภาคกลางหลายจังหวัดถูกน้ำท่วมผักที่ส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดก็เริ่มน้อยลงครับ
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนมานี่ดูดิมานี่ดูดิมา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  ไหน ไหนไหน
ผักที่ได้ก็ไม่ค่อยสวยโดยผักที่มีการปรับราคาขึ้นนะครับก็จะเป็นผักที่เกี่ยวกับเทศกาลกินผักนี่แหละครับอย่างเช่นคะน้าเนี่ยปกติจะขายกันอยู่ที่ประมาณสักกิโลกรัมละ40 บาท 50 บาทนะครับปรากฏว่าเราไปตรวจสอบมาล่าสุดเนี่ยแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ60
ปากเลอะเทอะเลยลูกอ่ะมานี่มามามา มาเร็ว
บาทแล้วนะครับ ถั่วฝักยาว